สวัสดีครับ วันนี้ก็มีใบสำหรับตัดหญ้าไนนะครับ มาแนะนำนะครับ ยี่ห้อมาเทค ปกติผมใช้ใบเลื่อยวงเดือนนะครับ นี่ก็ราคาอยู่ที่ประมาณ 350 บาท แต่ว่าของมาเทคนี้ที่ผมสั่งมานะครับ จาก TikTok นะครับ ในราคา 140 บาท ก็ทำการเปลี่ยนกันเลยครับ ต้องดูให้ถูกทางด้วยนะครับ เวลาเปลี่ยนจะมีลูกศรนะครับ ปกติแล้วเครื่องตัดหญ้าเราก็จะหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ จะสังเกตเห็นว่าใบแบบนี้นะครับ จะไม่มีเล็บนะครับ ก็จะสามารถลับคมได้นะครับ ขันให้แน่นนะครับ เพื่อความปลอดภัย เดี๋ยวไปทดสอบตัดหญ้าไนกันนะครับ ที่สวนกันเลยครับ ครับ หลังจากที่ได้ลองทดสอบใช้งานจริงนะครับ ถือว่าโอเคมากเลยนะครับ คือไม่จำเป็นจะต้องมีตะแกรงหรืออะไรมาในการกวาดหญ้านะครับ เพราะว่าตัวใบนี้มันจะกวาดหญ้าไปให้ด้วยนะครับ คือไม่จำเป็น ไม่เหมือนกับใบเลื่อยวงเดือนนะครับ คือเขาจะกวาดไปไม่หมดนะครับ จะต้องหาอุปกรณ์เสริมมาในการกองนะครับ ดันหญ้าไปรวมกัน ถือว่าใช้งานดีเยี่ยมเลยครับ การที่เราเลือกใช้ใบนะครับ ให้เหมาะสมกับงานก็จะช่วยประหยัดเวลานะครับ ประหยัดแรงด้วยนะครับ ก็ทำงานเร็วนะครับ ก็มีเวลาไปทำอย่างอื่นได้นะครับ เต็มหนึ่งรถซาเล้งนะครับ ผมใช้เวลาไม่ถึง 10 นาทีนะครับ ในการตัดหญ้าไนนะครับ เพื่อจะไปให้น้องวัวน้องควายนะครับของเรากินนะครับ สำหรับควายของผมนะครับ ก็ยังไม่เคยกินหญ้าไนสักทีเลยนะครับ ก็นี่เป็นครั้งแรกนะครับที่จะได้กินนะครับ หลังจากที่เราตัดนี้เสร็จนะครับ เราก็จะไปให้เขากินลองดูนะครับ เดี๋ยวตามไปดูนะครับ ถ้าสนใจใบตัดหญ้าไนนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับ ตามลิงก์ด้านล่างนะครับ ผมจะแปะไว้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ ช่วยอุดหนุนช่องด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ